สวัสดีท่านผู้ชมด้วยอยู่กับผม ซึ่งวันนี้เรามาอยู่ในหน้าจอโทรศัพท์ผม ผมจะสอนวิธีโหลด Friday Night Funkin' 2อันนี้นะ ที่ผมเล่น ผมจะเล่นอันนี้เป็นตัวหลักนะครับผม นี่ไม่ใช่ mod โอเคเราจะสอนวิธีโหลดก็คือ เข้าไปใน Android นะ พิมพ์ ว่า FNF mod แบบนี้นะ โอเคทุกคนนี่แบบนี้นะ นี่แล้วเราก็จะเจอนี่ อันนี้นะ ถ้าเราเลื่อนมาเจอรูปแบบนี้ ไม่เราก็เจอรูปนี้ก่อน แล้วก็กดโหลด แล้วก็เรามันได้แล้วค่อยเลื่อนลงมาแล้วก็เราบางทีเราก็เจออันนี้ นี่นะโอเคแค่นี้แหละสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย แค่นี้ กดไลค์ด้วย กด subscribe ด้วย